เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเราชิกกี้และ
เอ็นเจ
เย้และในวันนี้พวกเราก็จะมาอยู่บน One Block
เหมือนเดิมเลย
พวกเราจะต้องเอาชีวิตรอดไปจากที่นี่ให้ได้ เอาแหละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา NJ เรามาเริ่มกันเลย
เดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
ก่อนอื่นเลยทุกคนช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
โอ้จริงด้วย
คนที่กดก็ขอให้สวยๆหล่อๆน่ารักน่ารักกันทุกคนเลยนะ
โอเค ถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้ว พวกเราไปลุยกันเลยยอ
ลุย เฮ้ยจะเชคกี้นี่มันตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย แย่ละสิ
รูปร่างหน้าตาแปลกชะมัดเลยอ่ะ
NJ มันกำลังจะงับหัวเธอแล้วเฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย แล้วเธอไปหยิบมันขึ้นมาทำไมกันเนี่ย
เอามันจะได้งับฉันไม่ได้ไง
มันงับเธอไม่ได้ก็จริง แต่มันจะงับฉันแทนนะสิ NJ มันจ้องหน้าฉันใหญ่เลยเฮ้ยหยุดขยับมันเข้ามาใกล้ๆฉันได้แล้วหน่อยแน่
ฉันว่าเจ้าตัวเนี้ยมันต้องเป็นกิ้งก่าแน่ๆเลยอ่ะนายว่าไหมอ่ะ
นั่นสินะ เหมือนพวกกิ้งก่าแล้วก็จิ้งเหลนเลยอะ
ก็นั่นนะสิดูยังไงก็เป็นกิ้งก่าตัวเขียวๆชัดๆเลยอ่ะ
นั่นสินะ โอเคแป๊บหนึ่งนะ
แต่จะเจ๊เก้เจ้านี่นะจ้องหน้าฉันไม่กระพริบเลยนะแย่ละสิ
เฮ้ ย
เฮ้ยอย่าเข้ามานะน่าจะกินแขนฉันอย่างนั้นเหรอ
ท่าทางมันอยากจะกินกระต่ายนะ NJ ว่าแต่เราจะทำยังไงกับมันดีล่ะทีเนี้ย
อ๋อถ้าเอาไปต้มกินจะอร่อยไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะเนี่ยบอกนะจะคิดจะกินมันเหรอ
ช่วยไม่ได้เราไม่มีอะไรให้กินแล้วนี่นะ
หวายไม่เอาน่ะ NJ ตัวแห้งขนาดนี้สงสารมันเฮ้ยเฮ้ยนี่เจ้าจิ้งเหลน นายมาจากไหนอ่ะแล้วนายต้องการอะไรอ่ะ เฮ้ เหมือนมันพยายามจะบอกอะไรฉันสักอย่างนะ NJ
เฮ้ยนายคิดไปเองหรือเปล่า
ทางนู้นอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมัน
เกาะงั้นเหรอเกาะใช่ไหมน่ะ
เกาะลอยฟ้า NJ ทำไมถึงมีเกาะลอยฟ้าอยู่ตรงนั้นกันล่ะ
ก็นั่นนะสิเกาะลอยฟ้ามาโผล่ที่ One Block เนี่ยนะ
นั่นสิแล้วเหมือนจะเป็นป่านะตรงนั้นน่ะเอ้ยเหมือนว่าเจ้าจิ้งเหลนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันพยายามจะบอกเราเกี่ยวกับเกาะลอยฟ้าตรงนั้นนะหรือว่ามันอยากไปที่นั่นกันนะ
เข้าใจแล้วฉันว่าใช่แน่ๆเลยเจ้านี่น่ะคงอยากจะกลับไปตรงนั้นแน่ๆชัวร์เลย
เอ้ยดูจากการร้องของมันแล้วอาจจะใช่นะ NJ
สงสัยมันจะหลุดมาจากเกาะนั้นนะสิก็เจ้า One Block เนี่ยชอบดึงตัวอะไรแปลกๆโผล่เข้ามาทุกทีเลยนี่นะพวกเราขึ้นไปสำรวจกันเถอะ
โอเคได้เลย
งั้นมาขุดบล็อกกันให้ได้เยอะๆเลย
เอาแหละ NJ มาช่วยกันขุด One Block กันดีกว่า เอาแหละเจ้ากิ้งก่าน้อยอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะ
เร็วหน่อยชิกกี้นี่นะเย็นแล้วนะยิ่งมืดยิ่งดึกยิ่งอันตรายจำไว้ด้วยล่ะ
ไหวว่าแต่เธอกล้าอุ้มมันได้ยังไงกันเนี่ย NJ เดี๋ยวมันก็กัดเอาหรอก
เจ้านี่น่ะไม่ได้ดุร้ายอย่างที่เห็นหรอกนะถ้ามันจะกัดก็กัดนายแหละเจ้าไก่
หน่อยแน่ว่าแต่ฉันเธอเองก็เป็นกระต่ายเหมือนกันแหละโดนกินขึ้นมาไม่รู้ด้วยล่ะ
ชิกกี้ตามฉันมาแล้วมาดูนี่สิ
ว้า
ว้าวสุดยอ
ว
มีแอ่งน้ำด้วย
เหมือนจะเป็นป่าอะไรสักอย่างนะ NJ
เจ้านี่นะอยู่ตัวเดียวบนเกาะนี้เหรอโดดเดี่ยวน่าดูเลยฮะ อี อี อ้า อ้า เป็นอะไรของแกนะ
เอ๊ะมันร้องทำไมของมันนะหรือว่ามันร้องเรียกอะไรสักอย่าง
ก็ฟังดูมีเหตุผลนะ
แต่ว่าที่เนี่ยมันแปลกจริงๆเลยนะอยู่ดีๆมาโผล่ที่ One Block ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ NJ
เฮ้ยอะไรล่ะเนี่ย
ไดโนเสาร์บินได้อย่างนั้นเหรอ
และหรือว่าเจ้านี่นะเรียกเจ้าไดโนเสาร์บินได้ตัวนี้มาอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
อย่างนี้นี่เองแสดงว่าเจ้าตัวนั้นเป็นเพื่อนของมันสินะ
อุยตายจะชิคกี้ข้างหลังนาย
เอ๋ข้างหลังฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอะไรล่ะนั่นน่ะ
ทำไมเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้หน้าตาเหมือนตูดเลยล่ะ
เดี๋ยวก่อน NJ นั่นไม่ใช่หน้ามันอันนั้นมันตูดหัวมันอยู่อีกทางนึงต่างหากล่ะ
เฮ้ยเอาเหรอฉันก็นึกว่ามันน่ะมีหน้าเหมือนตูดนะสิอ๋อเดี๋ยวนะถ้าสังเกตดีๆแล้วตรงนั้นชิคกี้
เฮ้จริงด้วยตรงนั้นก็มีอีกตัวนึงนี่นะโอ้โหเขียวอย่างกับต้นไม้เลยดูไม่ออกเลยแฮะเอ๊ะเจ้านั่นมันเจ้าสามเขานี่นะ
เจ้านี่นะมีเพื่อนเยอะกว่าที่คิดแฮะ
จากที่ดูแล้วเจ้านั่นน่าจะเป็นตัวที่ชื่อว่าสเตโกซอรัสนะฉันเคยอ่านเจอในหนังสือนะ
แจ๋วเลย
ส่วนเจ้าตัวเขียวๆที่อยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นไทรเซราทอปนะ
กินได้ไหมอ่ะไม่น่าได้หรอกใช่ไหมเนี่ย
เจ้าตัวนี้ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเทราโนดอนนะ
เตรนดอนเฮ้ย
ใช่แล้วโหเจ๋งชะมัดเลยแต่ว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันคือไดโนเสาร์อะไรนะทำไมตัวเล็กกว่าเพื่อนเขาล่ะเหรอ
อาจจะเป็นแรปเตอร์ก็ได้นะที่ไม่ใช่แรปเปอร์อะโยโย่
อาจจะเป็นแรปเตอร์ที่ยังโตไม่เต็มที่ก็ได้นะแต่แปลกจังเลยนะทำไมพวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่กันได้ล่ะ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะพยายามนึกแทบตายก็นึกไม่ออกนึกได้อย่างเดียวก็คือ One Block เนี่ยพิลึกชะมัดแต่ฉันว่าพวกเราพักที่นี่ก่อนกันแล้วกันเนาะ
โอเคงั้นเอาเป็นว่าสังเกตลาดราวอยู่ที่นี่ไปก่อนละกันคืนนี้มาตั้งแคมป์กันเถอะ NJ
แจ๋วและแม่มดร้ายก็จับตัวเจ้าหญิงได้ในที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นอัศวินก็ขี่ม้าขาวมาช่วยได้และอัศวินผู้นั้นก็นามว่าเอ็นเจนั่นก็คือฉันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวสิ NJ จะทำอะไรของเธออยู่นะ
เอ้ยจะชิกกี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็พอดีว่าฉันก็เล่านิทานให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค
แถมเจ้าพวกเนี้ยมีชื่อแล้วด้วยนะเจ้านี่นะชื่อว่าเจ้าเขียว
เจ้าเขียว
ส่วนนู่นเจ้าแดง
นั่นเจ้าแดง
นี่เจ้าบลู
เจ้าบลูอย่างนั้นเหรอ
และนั่นเจ้าพิง
เจ้าพิงค์อ๋อมีชื่อกันแล้วสินะเฮ้เจ้าบลูนายชอบชื่อใหม่ของนายหรือเปล่า
เป็นไง
ฮ่าฮ่าเหมือนมันจะชอบชื่อใหม่ที่เธอตั้งให้นะ
จริงสิว่าแต่นายหายไปไหนตั้งนานนะฮะ
อ๋อก็ฉันเข้าป่าไปหาของกินมาให้พวกเธอนะสินี่เอาไปเอ้านี่เจ้าบลูฉันมีแครอทมาให้แกด้วยอ้าวเหมือนว่ามันจะไม่ชอบแครอทนะ NJ ดูท่ามันอยากจะกินเบอร์รี่ที่อยู่ในมือของเธอ
แหมงั้นเหรอก็ได้ฉันให้ก็ได้เอากินดีๆค่อยๆกินล่ะ
เอาจริงๆปาร์ตี้แคมป์ไฟวันนี้ก็ไม่ได้แย่เลยนะ NJ เจ๋งดีออก
นั่นนะสิไม่เคยรู้สึกว่าติด One Block และผ่อนคลายขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
นั่นสินะเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้มันก็น่ารักกว่าที่คิดแฮะ
อ้าวชิกกี้ไม่ไหววันนี้เหนื่อยชะมัดเลยนอนกันเถอะ
โอเคเลย เดี๋ยวนะ
จะเสียงอะไรอ่ะ
เอ๋
หรือว่าแผ่นดินไหว
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยแผ่นดินไหวจริงๆด้วยชิกกี้ต้องรีบไปหาที่หลบกันแล้วล่ะ คืนเช้ากว่านี้พวกเราได้ตายกันหมดแน่ไปเถอะดูแล้ว
เฮ้เจ้าไดโนเสาร์พวกนี้เป็นอะไรอะแตกตื่นกันหมดเลยเดี๋ยวสินี่มันเสียงอะไรทำไมแผ่นดินไหวขนาดนี้
เฮ้ยเสียงน่ากลัวชะมัดเลยอะไปเถอะชิกกี้
เฮ้เอ็นเจพวกไดโนเสาร์มัน
หายไปหมดเลย
เหลือก็แต่เจ้าบลูน่ะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยเสียงดังๆนี่มันคืออะไรกัน
ดูท่าทางเจ้าบูสิเหมือนกลัวมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ เหมือนมันพยายามจะบอกอะไรพวกเราแต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเรารีบไปหลบกันก่อนดีกว่าเอ็นเจ
นั่นแหละความคิดที่แจ๋วที่สุดเลย
เอาแหละรีบตามมาทางนี้เร็วเอ็นเจเร็วเข้า
เฮ้ยรอฉันแป๊บหนึ่งฉันขาสั่นนะชิกกี้
ในดงต้นไม้ตรงนี้ฉันจะทำการสร้างบังเกอร์หลบภัยขึ้นมาก่อนเอาเป็นว่าคืนนี้เราคงต้องหลบอยู่ในหลุมหลบภัยกันก่อนแล้วกันนะเอ็นเจเอาแหละเรียบร้อยแล้วรีบเอาเจ้าบลูลงมาเร็วเข้า
ได้เลยฮึบเอ้ย
เท่านี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วแหละพวกเรารอจะถึงเช้าแล้วค่อยออกไปสำรวจกันดีกว่าว่าเสียงนั่นน่ะมันคือเสียงของตัวอะไรกันแน่
เฮ้ยนั่นนะสิหวังว่าเจ้าไดโนเสาร์ทั้งหลายข้างนอกจะปลอดภัยนะส่วนแกเองก็ไม่ต้องกังวลเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันขอนอนเก็บแรงก่อนละกันนะ
เสียงใหญ่ยักษ์นั่นมันคือเสียงของตัวอะไรกันแน่นะ เอาล่ะเช้าแล้วเอ็นเจตื่นได้แล้วเร็วเข้าตื่นแล้ว
เอ้ยเช้าแล้วเหรอเอ้ยฉันยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยอ่ะอ๋อจริงสิรีบออกไปดูเจ้าไดโนเสาร์พวกนั้นกันเถอะ
นั่นสินะเจ้าบลูเนี่ยคงจะเป็นห่วงเพื่อนของมันมากแล้วแหละเอาแหละไปกันเถอะเอ็นเจ
เอ้ยชิกกี้ฉันเจออะไรบางอย่างบอกเลยว่าเด็ดสุดๆนี่ไง
เอ๋อะไรอย่างนั้นเหรอกระดาษอะไรน่ะเอ็นเจ
กระดาษใบนี้มันเขียนเอาไว้ว่าถ้าอยากจะออกไปจากโลกใบนี้จะต้องช่วยไดโนเสาร์ทั้งหมด5ตัวแล้วพาไดโนเสาร์ทั้งหมดกลับโลกยุคดึกดำบรรพ์นี่แหละมันเขียนเอาไว้แบบนี้ล่ะ
อย่างนี้นี่เองพวกเราจะต้องพาเจ้าไดโนเสาร์พวกนี้กลับยุคดึกดำบรรพ์สินะ
ใช่แล้วแต่เมื่อคืนนี้ที่เราเจอเหมือนจะมีแค่4ตัวเองนะ
อ๋อนั่นมากันแล้วเอ็นเจ
เฮ้ยกลับมากันแล้วเหรอ
มากันครบเลยนะพวกนาย
เมื่อคืนคงกลัวกันแย่เลยละสิ
ดูเหมือนว่าทุกตัวจะปลอดภัยดีนะเอ็นเจ
โอ้ยฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยนะ
ว่าแต่เอ็นเจ
ฮะว่าไง
ในกระดาษเมื่อกี้นี้เขาเขียนบอกว่า5ตัวอย่างนั้นเหรอ
Yes sir ใช่แล้ว
ไดโนเสาร์ที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดน่ะมันมีทั้งหมดแค่4ตัวเองนี่นะ
ก็นั่นแหละปัญหาหมายความว่าพวกเราต้องตามหาไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งให้เจอบางทีอาจจะแอบอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
ก็เป็นไปได้นะเอ็นเจ
งั้นพวกเราก็แยกกันหากันแล้วกันส่วนฉันจะไปกับเจ้าพิงเพื่อไปดูทางอากาศเผื่อจะเป็นไดโนเสาร์ที่บินได้ฝากด้านล่างด้วยนะ
เฮ้จะขี่เทโรดอนบินดูอย่างนั้นเหรอเจ้านี่มันจะแบกเทลบินไหวไหมเนี่ย
หอย easy
เฮ้ ว้าว
เห็นไหมล่ะตัวฉันนิดเดียวเอง
เจ๋งเลยอะเจ้านี่สามารถพาเธอบินได้จริงๆด้วยว้าว
งั้นฉันขอไปก่อนแล้วนะชิกกี
โอเค้ได้เลย NJ ฝากด้วยนะ
ยาฮู
ว้าว ฉันเองก็อยากขี่ไดโนเสาร์บินได้เหมือนกันนี่นะเอาแหละไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพวกเราออกตามหากันดีกว่าทุกคนเพื่อนไดโนเสาร์ของพวกนายที่เหลืออีกหนึ่งตัวไปกันเลย let's go เฮ้ยเย็นแล้วสิอ๋อเฮ้ย NJ
ฉันกลับมาแล้ว
ฉันก็เพิ่งกลับมาเหมือนกัน
เฮ้ยมีข่าวร้ายอ่ะ
เอ้าเป็นไงบ้างหาจากบนฟ้าน่ะเห็นอะไรบ้างไหม
โทษทีนะนี่แหละข่าวร้ายที่ฉันจะบอกฉันบินหามาทั้งวันแล้วเจอแต่ผึ้งอ่ะแต่ไม่เจอไดโนเสาร์อะไรเลยอ่ะหรือเจ้าตัวนั้นจะเล็กมากๆกันนะ
เฮ้เล็กกว่าเจ้าบลูอีกอย่างนั้นเหรอ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ
เดินหารอบเกาะแล้วก็ยังไม่เจอเบาะแสอะไรเหมือนกันเอ็นเจ
เฮ้ยแบบนี้แย่แน่เจ้าพวกนี้นะถ้าเรามีไม่ครบ5ตัวก็กลับบ้านกันไม่ได้นะสิ
หายไปไหนกันนะ
เจ้าพวกนี้คงคิดถึงบ้านกันน่าดูเลย
นั่นสิถ้าไม่ครบ5ตัวก็กลับไม่ได้ดูตาพวกมันสิสงสารจังเลย
โธ่เอ้ยไม่ต้องห่วงนะฉันจะหาเพื่อนตัวสุดท้ายของพวกนายให้เจอให้ได้เลย
เฮ้ยเสียงนั่นอีกแล้ว
จะจริงด้วยเสียงนั่น
เฮ้ยแผ่นดินสะเทือนเลยแย่ละสิเหมือนเมื่อคืนนี้เลยแย่ละสิทำไงดีเอ็นเจ
เราต้องอพยพสัตว์ทุกตัวไปที่ปลอดภัยก่อนละกันชิกกี้
อ๋อความคิดดีรีบพาทุกตัวไปแอบในที่ปลอดภัยกันก่อนเถอะเอาแหละไปเร็วเจ้าเขียวฉันจะพานายไปหลบในบังเกอร์นะโอเคทุกตัวรีบเข้าไปเลยนี่
เอาละบลูแกเองก็ต้องเข้าไปเหมือนกันนะถึงแม้ว่าตอนนี้นายจะไม่อยากไปก็เถอะ
เฮ้ทำไมไม่ยอมไปล่ะเจ้าบลูมันอันตรายมากนะตัวอะไรกำลังจะเดินมาก็ไม่รู้
พอฉันอุ้มไปสุดท้ายเจ้าบลูก็เดินตามกลับมานะสิเฮ้ยชิกกี้เสียงใกล้เข้ามาแล้ว
เอ็นเจเสียงมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทำไงดี
เฮ้ยเฮ้ยต้องใจดีสู้เสือแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะเอ็นเจนั่นไงเฮ้ยโผล่มาแล้วเดี๋ยวนะเอ็นเจนั่นมันไดโนเสาร์กินเนื้อไทแรโนซอรัสนี่นะเฮ้ยทีเร็กซ์
เฮ้ยโผล่มาแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ไดโนเสาร์กินเนื้อสุดโหดทีเร็กซ์จอมทรราชแห่งยุคไดโนเสาร์เมื่อหลายล้านปีก่อนว่ากันว่ามันดุร้ายมากเลยเอ็นเจเอ๊ะอย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์ตัวที่5ที่เราจะต้องพากลับไปอ่ะ มันคือเจ้าตัวนี้อย่างนั้นเหรอแย่ละสิ
ไม่ไหวเหรอ
หายแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเอ็นเจ เฮ้ยตัวใหญ่ชะมัดเลย แย่ละสิมันอยู่ตรงหน้าฉันเลยอ่ะแบบนี้ ฉันตายแน่เลยอ่ะ
หนีมาแล้วชิกกี้
ไม่ทันแล้วถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ตายแน่ฉัน แย่แล้วจะโดนกินแล้ว
ยี่ ยี
เอ๊ะเดี๋ยวสิเจ้าบลูนายจะทำอะไรนะ่ะอย่าเข้าไปสิเดี๋ยวนายก็ถูกจับกินหรอกออกมานี่นะ
่ ยี่
อะไรกันเจ้าบลูพยายามจะปกป้องพวกเราอย่างนั้นเหรอเอ็นเจไม่ได้นะแบบนั้นมันอันตรายเกินไปเดี๋ยวนายจะโดนจับกิน
เฮ้ยเหมือนเจ้าบูกำลังจะบอกให้นายนะถอยไปเลยนะชิกกี้ เจ้าบู
แต่ยังไงเจ้า T-Rex มันก็คือไดโนเสาร์กินเนื้อเดี๋ยวนะเอ็นเจจริงด้วยสิมันคือไดโนเสาร์กินเนื้อมันอาจจะหิวอยู่ก็ได้นะ
เข้าใจแล้วแค่นายพูดฉันก็มีให้ทุกอย่างแป๊บหนึ่งละกันนะเอาละใจเย็
เอ๊ะเดี๋ยวสิเอ็นเจอย่าเข้าไปใกล้มันสิอ๋อเดี๋ยวนะนั่นมันอ๋ออย่างนี้นี่เองเนื้อสินะเจ๋งเลยเอ็นเจความคิดดีนี่ไปเลยเอ็นเจ
นๆ มานี่สิมากินเนื้อนี่แล้วเจ้าทีเร็กซ์กินเนื้อที่มือฉันนะไม่ใช่กินแขนฉันไปด้วยล่ะเฮ้ยเจ้านี่ดูท่าทางอร่อยแฮะดูสิมันดูไม่ดุร้ายแล้วอะชิกกี้งั้นเอาไปเยอะๆเลย
อ๋อเอ็นเจดูเหมือนว่าจะได้ผลนะตัวมันหดลงมาเหลือนิดเดียวเองอะ
จริงเหรอไหนขอดูหน่อย
อย่างนี้นี่เองพอหายหิวแล้วก็ตัวเล็กลงสินะอ๋อเดี๋ยวนะเอ็นเจลงมาดีๆสิ
ฮึบเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงแล้วนะฮึบไหนขอดูเต็มๆตาหน่อยอ๋อหอยเจ้าทีเล็กนี่พอเชื่องแล้วกลายเป็นตัวเล็กจิ๋วหลิวน่ารักสุดๆไปเลยเท่านี้ก็ครบ5ตัวแล้ว
เยี่ยมเลยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็สามารถพามันกลับไปด้วยได้แล้ว
ใช่แล้วตอนนี้ก็ใกล้กับเช้าแล้วด้วย
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเตรียมประตูกับโลกยุคดึกดำบรรพ์กันเถอะ
เอาละประตูเรียบร้อยแล้วงั้นฉันจุดแล้วนะสวยงา
เอาล่ะเพียงเท่านี้เราก็พร้อมที่จะพาทุกตัวกลับสู่โลกยุคดึกดำบรรพ์แล้ว
ม ใช่แล้วพวกนายจะได้กลับบ้านกันแล้วนะดีใจกันละสิ
ไปกันเถอะทุกตัว let's go เดี๋ยวฉันจะอุ้มเจ้าเขียวไปเอง
เลย งั้นเดี๋ยวฉันอุ้มเจ้าบลูไปแล้วค่อยทยอยตามกันไปนะ
ลุยลุยสู่โลกยุคดึกดำบรรพ์ let's go
ไปเล ย
ว้า
ว้า
วที่นี่เองสินะ
ว นี่นั่นเหรอยุคดึกดำบรรพ์สุดยอดไปเลยนะชิกกี้เนาะ
เอาแหละยังไงก็ตามตอนนี้ก็ได้เวลาบอกลาแล้วนะเอ็นเจ
เฮ้ยนั่นนะสิถึงเวลาลากันแล้ว
เจ้าพวกไดโนเสาร์ทุกตัวสนุกมากเลยที่ได้อยู่กับพวกนายนะเจ้าเขียวเจ้าบลูเจ้าแดงแล้วก็เจ้าพิงค์รวมถึงนายด้วยนะเจ้าทีเร็กซ์ยังไงก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ล่ะลาก่อนนะเจ้าพวกไดโนเสาร์ทั้ง5ตัว
ใช่แล้วลาก่อนนะเป็นเด็กดีกันล่ะห้ามดื้อนะเข้าใจไหมเจ้าบลู ไม่ได้หรอกกลับไปซะเจ้าบลูแกน่ะมากับพวกฉันไม่ได้หรอกแกเองก็ควรจะอยู่ในโลกของแกไม่ใช่โลกปัจจุบันเพราะว่าในโลกมนุษย์ตอนนี้น่ะมันไม่มีไดโนเสาร์อีกแล้วล่ะถ้าแกตามพวกฉันไปแล้วก็แกจะต้องถูกจับไปทรมานฉันไม่อยากเห็นแบบนั้นหรอกนะ ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะหาทางกลับมาหาพวกแกให้ได้เลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็รอพวกฉันแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขล่ะดูแลเพื่อนๆของแกด้วยนะ ไปเถอะ ลาก่อนนะเจ้าบลู ฉันจะหาทางกลับมาหาแกอีกครั้งหนึ่งให้ได้เลย ลาก่อนนะ ลาก่อนไดโนเสาร์ทั้งหลาย พวกเราก็ไปกันเถอะชิกกี้ ได้เวลาแล้วละและอย่าหันหลังกลับไปล่ะ
ได้เวลาไปแล้วเอ็นเจ
การที่ได้อยู่กับเจ้าพวกไดโนเสาร์พวกเนี้ยเป็นความทรงจำที่สุดยอดไปเลยนะ และพวกเราจะไม่มีวันลืมเลย
ลาก่อนนะเจ้าพวกไดโนเสาร์
ลาก่อนนะ ฉันจะคิดถึงพวกแกทั้งหมดเลย พวกเราไปกันเถอะชิกกี้ เอาล่ะทุกคนชอบดูการ์ตูนกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ น้องๆชอบไดโนเสาร์ตัวไหนคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะไปไล่อ่านนะว่าทุกคนชอบตัวไหนกันบ้าง เอาล่ะหมดเวลาสนุกแล้วสิ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พวกเราชิกกี้เอ็นเจและเหล่าไดโนเสาร์ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย